สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ความเชื่อมโยงระหว่างสมองกับร่างกายของเรา หรือที่เรียกว่า interoception นะคะ
ครับ interoception ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือ การที่เรารับฟังสัญญาณจากข้างในตัวเราเองนี่แหละครับ
สัญญาณอย่างเช่น
ก็อย่างเช่น จังหวะการเต้นของหัวใจเอ่อลมหายใจ หรือความรู้สึกปั่นป่วนในท้องอะไรแบบนั้นครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นรากฐานสำคัญของอืมความรู้สึกลึกคิดการกระทำของเราเลยนะ
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ส่วนใหญ่ก็มาจากคลิปของคุณแอนดรูว์ ฮิวเบอร์แมนผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาชี้ให้เห็นเลยว่าการรับรู้สัญญาณภายในร่างกายเนี่ยมันส่งผลกระทบไปหมดเลย ตั้งแต่เรื่องการนอน สมาธิ อารมณ์ หรือแม้แต่การรับมือกับความเครียด
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจกลไกตรงนี้ให้มากขึ้น แล้วก็หาวิธีง่าย ๆ ที่เราจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง
ถูกต้องครับ เหมือนเรามาเรียนรู้ภาษาที่ร่างกายใช้สื่อสารกับสมอง แล้วก็เอ่อรู้วิธีตอบสนองให้เหมาะสมขึ้นนะครับ
น่าสนใจจังเลยค่ะ แล้วการสื่อสารหลักๆ เนี่ย มันผ่านช่องทางไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
มีครับ ช่องทางหลักเลยก็คือเส้นประสาทเวกัสหรือ vagus nerve ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ นี่แหละครับ
อ๋อ เส้นประสาทสมองคู่ที่ สิบ
ใช่ครับ เปรียบเหมือนเป็นทางด่วนข้อมูล สอง ทางเลย เชื่อมระหว่างก้านสมองกับอวัยวะภายในต่างๆ มันคอยรับข้อมูลทั้งแบบเอ่อเชิงกล
เชิงกล หมายถึงยังไงคะ
ก็พวกแรงกด การขยับตัวของอวัยวะอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็รับข้อมูลเชิงเคมีด้วย พวกความเป็นกรด สารอาหารต่างๆ แล้วก็ส่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยกลับไปให้สมองประมวลผล เพราะสมองเองโดยตรงเนี่ยรับรู้ความรู้สึกพวกนี้ไม่ได้
อย่างนี้นี่เองค่ะ แสดงว่าถ้าเรารู้จักใช้ประโยชน์จากทางด่วนนี้ ก็น่าจะปรับอะไรในร่างกายได้เยอะเลย อย่างเรื่องการหายใจนี่ดูเหมือนจะง่ายที่สุดเลยนะคะ มันส่งผลต่อความรู้สึกเราได้ทันทีเลยไหมคะ
ใช่ครับ ชัดเจนมากเลย เราสามารถใช้การหายใจเนี่ยปรับระดับความตื่นตัวหรือความสงบได้แทบจะทันทีเลยนะครับ
โหจริงเหรอคะทำยังไงคะ
กลไกมันเป็นอย่างนี้ครับ คือตอนเราหายใจเข้าเนี่ยกระบังลมมันจะเลื่อนลงใช่ไหมครับ หัวใจก็จะมีพื้นที่ขยายนิดหน่อย เลือดมันก็จะไหลช้าลงนิดหนึ่ง พอเลือดไหลช้าลง สมองก็จะรับรู้แล้วก็สั่งให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นนิดๆครับ เพื่อให้เรารู้สึกตื่นตัวขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วตอนหายใจออกล่ะคะ มันตรงกันข้ามหรือเปล่า
ตรงกันข้ามเลยครับ ตอนหายใจออกกระบังลมมันจะยกขึ้น มันก็จะไปบีบหัวใจเล็กน้อย เลือดเลยไหลเร็วขึ้น สมองก็จะสั่งให้หัวใจเต้นช้าลง คราวนี้เราก็จะรู้สึกสงบลง ผ่อนคลายลง
โห เหมือนร่างกายเรามีปุ่มปรับโหมดติดตัวอยู่ตลอดเลยนะคะเนี่ย แค่เราอาจจะไม่ค่อยรู้ตัวหรือไม่ค่อยได้ใช้มันเท่าไหร่
ใช่เลยครับ
แล้วพอจะมีเทคนิคง่ายๆ แนะนำไหมคะสำหรับการใช้ลมหายใจปรับอารมณ์
มีครับ ถ้าอยากสงบลงเร็วๆนะครับ ลองใช้เทคนิคที่เรียกว่า physiological sigh
Physiological Sigh
ครับ คือหายใจเข้าทางจมูกสั้นๆ สองครั้งติดกันแบบพึบพึบแล้วก็ปล่อยลมหายใจออกทางปากยาวๆ ครั้งเดียวฮู้ทำซ้ำสักสองสามครั้งจะช่วยให้สงบลงได้เร็วมาก
น่าลองทำตามมากๆค่ะ แล้วถ้าอยากให้ตื่นตัวล่ะคะ
ถ้าอยากให้ตื่นตัวก็เน้นหายใจเข้าลึกๆ แรงๆ สัก สองถึงสาม ครั้งพอครับ จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาเลย
ค่ะ พอเราเห็นว่าแค่การหายใจมันส่งผลโดยตรงได้ขนาดนี้ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า แล้วระบบอื่น ๆ ที่มันดูซับซ้อนกว่าอย่างระบบย่อยอาหารล่ะคะ เส้นประสาทเวกัสที่ว่าเนี่ยมันทำงานคล้าย ๆ กันไหมคะ
คล้ายกันครับ แต่ก็จะมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้น เพราะมันมีทั้งสัญญาณเชิงกล แล้วก็เชิงเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อย่างเชิงกลนี่พอนึกภาพออกค่ะคงเป็นความรู้สึกตึง
ครับ
ๆ ในท้องเวลาอิ่มหรือท้องว่างเวลาหิวใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ความรู้สึกตึงหรือว่างในกระเพาะอาหารนี่แหละ คือสัญญาณเชิงกลที่ส่งไปบอกสมองว่าหิวหรืออิ่ม การที่เราฝึกสังเกตความรู้สึกพอดีอิ่มจริง ๆ เนี่ย ก็เป็นการใช้ interoception ในการควบคุมการกินอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ
แล้วเชิงเคมีล่ะคะ อันนี้น่าสนใจ
เชิงเคมีเนี่ยเอ่อน่าทึ่งมากครับ คือในลำไส้เราเนี่ยมันมีเซลล์ประสาทพิเศษที่ชื่อ จี แอล พี วัน อาร์
จี แอล พี วัน อาร์
ครับ เซลล์พวกนี้มันสามารถตรวจจับสารอาหารได้โดยตรงเลยนะ เช่นพวกกรดไขมัน กรดอะมิโน หรือน้ำตาล โดยที่ไม่เกี่ยวกับรสชาติที่เราได้รับจากลิ้นเลยนะครับ แล้วมันก็จะส่งสัญญาณไปที่สมองโดยตรงเลยว่า ตอนนี้ร่างกายได้รับสารอาหารชนิดไหน ซึ่งมีผลต่อความอยากอาหารของเราได้ด้วย
หมายความว่ายังไงคะ มีผลต่อความอยากอาหาร
ก็อย่างเช่น มีงานวิจัยบางชิ้นชี้ว่า การกินอาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้า สาม สูงๆ เนี่ย อาจจะไปกระตุ้นเซลล์ จี แอล พี วัน อาร์ พวกนี้ แล้วส่งผลให้ความอยากน้ำตาลของเราลดลงได้
โห อย่างนี้นี่เอง แปลว่าคุณภาพอาหารที่เรากินเข้าไป มันส่งผลต่อความอยากอาหารของเราผ่านกลไกนี้โดยตรงเลยสินะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องแคลอรี่หรือรสชาติ
ใช่ครับ แล้วก็ยังเชื่อมโยงไปถึงเรื่องจุลินทรีย์ในลำไส้ หรือไมโครไบโอมที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ ด้วยนะครับ
เกี่ยวข้องกันยังไงคะเรื่องจุลินทรีย์
สุขภาพลำไส้ที่ดีเนี่ยมันต้องการสภาพแวดล้อมที่เป็นกรดเล็กน้อย และก็ต้องการสมดุลของจุลินทรีย์ที่ดีหรือโปรไบโอติกส์นะครับ ซึ่งเจ้าจุลินทรีย์พวกนี้เนี่ยมันช่วยลดการอักเสบทั่วร่างกายเลยนะครับ ซึ่งการอักเสบที่ลดลงก็ส่งผลดีต่อสมอง และก็ระบบภูมิคุ้มกันของเราด้วย คุณ Huberman เขาเน้นว่าการกินอาหารหมักดองเป็นประจำ
อาหารหมักดองอย่างเช่น
ก็อย่างพวกกิมจิ คีเฟอร์ หรือโยเกิร์ตที่มีจุลินทรีย์ดีๆ นะครับ การกินพวกนี้เป็นประจำเนี่ย อาจจะมีประสิทธิภาพในการปรับสมดุลจุลินทรีย์ แล้วก็ลดการอักเสบได้ดีกว่าการเน้นกินแต่ใยอาหารสูงๆ อย่างเดียวด้วยซ้ำไป
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ น่าสนใจมาก ๆ นอกจากระบบปกติในชีวิตประจำวันแล้ว การสื่อสารระหว่างร่างกายกับสมองแบบนี้ มันถูกใช้เพื่อป้องกันตัวจากอันตรายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นนกลไกป้องกันตัวที่ฉลาดมากๆ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือการอาเจียน
ค่ะ
คือมันมีบริเวณเซ็นเซอร์อยู่ในก้านสมอง ชื่อ area postrema ตรงนี้เนี่ยเกราะป้องกันสมองหรือ blood brain barrier มันจะค่อนข้างบางกว่าส่วนอื่น ทำให้มันตรวจจับสารพิษในกระแสเลือดได้ไวมาก ถ้ามันตรวจเจออะไรที่ผิดปกติหรือเป็นพิษ มันก็จะกระตุ้นให้เกิดอาการคลื่นไส้แล้วก็อาเจียนออกมา เพื่อกำจัดสารพิษนั้นออกไป
แล้วพอจะมีวิธีช่วยลดอาการคลื่นไส้บ้างไหมคะ
มีข้อมูลว่า ขิงสดประมาณ หนึ่งถึงสาม กรัม หรือสารบางตัวในกัญชาอย่าง ที เอช ซี หรือ ซี บี ดี เนี่ย อาจจะพอช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้ได้ครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้นะครับ
ค่ะ แล้วอาการไข้ล่ะคะ อันนี้ก็เป็นการป้องกันตัวเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ กลไกคล้ายๆกันเลย คือมีเซลล์ประสาทอีกกลุ่มหนึ่ง ชื่อ โอ วี แอล ที อยู่ใกล้ๆโพรงสมอง คอยตรวจจับสัญญาณการติดเชื้อ หรือสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกาย พอตรวจเจอ มันก็จะส่งสัญญาณต่อไปยังสมองส่วนที่ควบคุมอุณหภูมิ ชื่อ preoptic area ให้เร่งเครื่องเพิ่มอุณหภูมิร่างกายให้สูงขึ้น เพื่อไปต่อสู้กับเชื้อโรค
อ๋อ ที่เราตัวร้อนเวลามีไข้นี่เอง
ครับ แต่ก็มีข้อควรระวังนิดหนึ่งนะครับ เวลาเราจะลดไข้สูงๆเนี่ย โดยเฉพาะการประคบเย็น ควรจะประคบที่ฝ่ามือ ฝ่าเท้าหรือหน้าผากส่วนบนนะครับ
ไม่ใช่ที่คอเหรอคะ ปกติเห็นประคบที่คอกัน
ใช่ครับ ไม่แนะนำให้ประคบที่คอโดยตรง เพราะการลดอุณหภูมิที่คอซึ่งใกล้กับสมองส่วนควบคุมเนี่ย มันอาจจะไปกระตุ้นให้สมองเข้าใจผิด คิดว่าร่างกายยังเย็นอยู่ แล้วสั่งให้สร้างความร้อนเพิ่มขึ้นไปอีก ทำให้อาการแย่ลงได้
โห ความรู้ใหม่เลยค่ะ ฟังดูแล้วนะคะ อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ที่เรามีเนี่ย มันไม่ได้ลอยลอยอยู่แค่ในความคิด แต่เหมือนมันหยั่งรากลึกอยู่กับการทำงานจริง ๆ ของร่างกาย ผ่านเส้นประสาทเวกัสเส้นนี้เลยนะคะ
ของความคิดอย่างเดียว การแสดงออกทางสีหน้าของเราเอง ก็สะท้อนสภาวะภายในร่างกายตอนนั้นออกมา แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ เราเองก็สามารถรับรู้สภาวะภายในของคนอื่นได้แบบไม่รู้ตัวด้วยนะครับ ผ่านการสังเกตสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละ
น่าทึ่งมากค่ะ แล้วเราพอจะฝึกฟังเสียงร่างกายตัวเองให้เก่งขึ้น ชัดเจนขึ้นได้ยังไงบ้างคะ
วิธีฝึกง่ายๆเลยนะครับ ลองหาช่วงเวลาเงียบๆนั่งสบายๆ แล้วลองสังเกตจังหวะการเต้นของหัวใจตัวเองดู แค่รับรู้ไม่ต้องพยายามไปควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงอะไรมันนะครับ
แค่รับรู้เฉย
ครับ แค่รับรู้เฉยๆ การทำแบบนี้บ่อยๆ จะช่วยเพิ่มความตระหนักรู้ในสภาวะภายใน หรือที่เรียกว่า interoceptive awareness ของเราได้ครับ
ได้เครื่องมือง่ายๆ แต่ดูทรงพลังมากๆ ไปปรับใช้กันด้วย ทั้งเทคนิคการหายใจเพื่อควบคุมอารมณ์ การเลือกกินอาหารเพื่อสุขภาพลำไส้ที่ดีขึ้น ซึ่งก็ส่งผลต่อสมองแล้วก็การหันมาใส่ใจสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ จากร่างกายเราเอง
ครับผม และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับ ก็คือว่า ถ้าเราเริ่มหันมาใส่ใจแล้วก็รับฟังสัญญาณจากภายในร่างกายของเราเองอย่างสม่ำเสมอมากขึ้นจริง ๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมอง การตัดสินใจ หรือแม้แต่วิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบตัวเราไปได้อย่างไรบ้าง